เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป
เทศบาลเมืองสุรินทร์ โดยนายสมเมืองตันทเลขา รองนายกเทศมนตรี รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ มอบถุงยังชีพเยียวยาแก่ประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ ในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ครอบคลุมทั้ง สามสิบสาม ชุมชน ตามที่ได้มีการสำรวจข้อมูล ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการป้องกันแก้ปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการป้องกันแก้ปัญหาโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้ได้รับผลกระทบ เช่น ผู้ถูกกักกันควบคุมโรค กลุ่มเสี่ยง ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ด้อยโอกาส ไปลงทะเบียนกับประธานชุมชน กรรมการชุมชน หรืออสม ทุกชุมชนในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ โดยมติที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ ได้พิจารณาดำเนินการจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภค และสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ได้แก่ ข้าวสาร อาหารแห้ง และน้ำดื่มสะอาด มอบให้แก่ประชาชน ตามมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเทศบาลเมืองสุรินทร์ ในโอกาสนี้ นายสมเมืองตันทเลขา รองนายกเทศมนตรี รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ ได้มอบหมายให้ทีมนำร่อง ประกอบด้วยหัวหน้าส่วนการงาน นำถุงยังชีพไปมอบในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ชุมชนมั่งมีสีสุข สะโบราณ หมอกวน เทพสุนทร ปัทมานนท์ หน้าสถานีรถไฟ สุรินทร์ภักดี ศรีจุมพล และศรีพไทยสมัน และในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แบ่งทีมมอบถุงยังชีพออกเป็น สาม ทีมดังนี้ ทีมที่ หนึ่ง นำโดยนายสมเมืองตันทเลขา รองนายกเทศมนตรี รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ นำคณะสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการงาน มอบที่ชุมชนทุ่งโพ เกาะลอย หนองบัว โพร้างโพกลาง โพทอง ศรีบัวรายหนึ่ง ศรีบัวรายสอง เทศบาลอนุสรณ์สอง เทศบาลอนุสรณ์หนึ่ง ทีมที่สอง นายธนกรวรรณกิจกุลพัฒน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ นายธีรพงษ์โสวภาค ประธานสภาเทศบาล คณะสมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนการงาน มอบที่ชุมชนสีดอกจาน พรหมเทพ ปอยปริงปอยหลวง ประทุมเมฆ หลังตลาด ตาดอก และบูรพาราม ทีมที่ สาม นายอัครพล เกตสังพันธ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุรินทร์ คณะสมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนการงาน มอบที่ชุมชนศาลาลอย โดนไข ศรีเทพ บ้านถนน บำรุงราษฎร์ ดองกระเม็ด ไตรรงค์ และโหน่งปริง หลังจากนั้น ประธานชุมชน กรรมการชุมชน และอสม ได้นำไปมอบต่อที่บ้านของประชาชน ผู้ที่ได้รับผลกระทบตามรายชื่อ ที่ได้ทำการสำรวจข้อมูลผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในลำดับต่อไป ด้วยความห่วงใยจากคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองสุรินทร์ เราจะผ่านสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน เทศบาลเมืองสุรินทร์เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส